หน้าจอดับ สถานะปกติ กดโหมด 21 เพื่อจะแวคคัม กด BS1 ค้าง จะขึ้น 200 กดตัวที่ 2 21 ที 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 โหมด 21 กด BS3 1 ครั้ง จะขึ้น 00 ขึ้น 00 กด BS2 เซตหรือเซต 1 ครั้ง จะขึ้น 1 กด BS3 Return 2 ครั้ง ที่01ก็พวกวาล์วโซลินอยด์ทุกอย่างจะเปิด เราก็สามารถ แว็กได้เลย เมื่อเราแว็กเสร็จเรียบร้อย จะขึ้น T01 ตลอดการแว็ก เมื่อแว็กค่ำตามระยะเวลาหรือตามไมครอนเกจ พอแว็กเสร็จให้กด BS3 Return 1 ครั้ง ก็สามารถเดินเครื่องและ test เติมน้ำยา แว็กเสร็จ เติมน้ำยากด BS3 1 ครั้ง